สำหรับทุนเดิมของวัดเกตนะครับวัดเกตก็เป็นชุมชนเก่าแก่โบราณที่มีความสำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ชุมชนวัดเกตเนี่ยถือว่าเป็นชุมชนที่มีความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวครับมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมีทั้งพุทธคริสต์อิสลามแล้วก็ซิกนะครับก็คือทุนเดิมของเขาเนี่ยเขามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมีความหลากหลายเชื้อชาติแล้วก็มีสถานที่สถาปัตยกรรมแล้วก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ ในปัญหาของวัดเกตเองเนี่ย วัดเกตเนื่องจากเป็นชุมชนที่เป็นชุมชนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับเป็นชุมชนในเมืองที่มีการท่องเที่ยวทำให้การระบาดของโควิดเนี่ยมันส่งผลทำให้การท่องเที่ยว ไม่เข้ามาในชุมชนนะครับแล้วก็เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนน้อยลง ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสำคัญในการที่ทำให้ชุมชนเนี่ยขาดการกระจายรายได้นะครับ อันที่สองก็คือในเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย วัฒนธรรมหรืออะไรก็ตามนะครับในชุมชนเองจะมีแค่ในกลุ่มผู้สูงอายุหรือกลุ่มที่เป็นคนเก่าแก่ที่เขาทำในเรื่องของเทศกาลประเพณีหรือการทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ครับก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ยให้ความสำคัญน้อยลงคือมันส่งผลให้เกิดการขาดการสืบต่อทางวัฒนธรรมหรือการสืบต่อในเรื่องของภูมิปัญญาของชุมชนเองนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่เรา ควรจะช่วยกันในการแก้ปัญหาทำให้วัฒนธรรมหรืออะไรที่มันเป็นภูมิปัญญาของชุมชนให้มันสืบต่อนะครับ
ค่ะในส่วนของเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณโครงการนะคะที่ได้มีโครงการดีๆเข้ามาในพื้นที่นะคะแล้วก็กระตุ้นให้มีการมีส่วนร่วมนะคะของชุมชนมากขึ้นนะคะในการดำเนินงานร่วมกัน หนึ่งโครงการอาจจะพัฒนาต่อยอดไปได้อีกหลายโครงการนะคะโดยนำข้อมูลจาก โครงการที่เราได้ในวันนี้นะคะไปพัฒนาได้อีกนะคะเพราะว่าข้อมูลค่อนข้างที่จะ มีความหลากหลายนะคะที่เราจะนำไปใช้ได้นะคะ
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนเนี่ยผมก็มองว่าโครงการ U2T เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ดีเป็นโครงการที่ช่วยในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาการว่างงานด้วยนะครับซึ่ง ที่ผ่านมานี่ก็มีการ จ้างงานในพื้นที่ของแต่ละตำบลเนี่ยอย่างน้อยก็ยี่สิบคนนะครับทั่วประเทศก็เป็นหลายหมื่นคนนะครับประมาณ หกหมื่น คนนะครับก็ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ
ตั้งแต่ ได้รับโครงการนี้มานะเจ้า ก็เป็นสิ่งที่ดีคือกับ ย่านวัดเกตเฮาและในคนในชุมชนเฮา ก็ได้ความรู้ได้สิ่งแปลกใหม่ที่ไปลงมาช่วยเหลือเฮาใน ด้านวัฒนธรรมในด้านกลุ่ม ของอาชีพและในด้านการรื้อฟื้นสิ่งที่ละอ่อนรุ่นใหม่บ่รู้จักเช่นการทำมักซุมมักเบง สำเปามันเป็นประเพณีของคนเมืองล้านนาและในย่านชุมชนบ้านวัดเกตพอละอ่อนรุ่นใหม่ไปเดี๋ยวนี้บ่ค่อยรู้จักละ เราทำขึ้นมาก็เพื่อสืบสาน เนาะวัฒนธรรมของเรา
ถ้าโครงการนี้สำเร็จตาม วัตถุประสงค์นะครับก็คิดว่าคนโดยทั่วทั่วไปจะได้รู้จักนักขึ้นนะครับก็จะได้บุคคลที่ที่มีความนับถือทางด้านพุทธศาสนาจะได้มาสักการะพระธาตุมาท่องเที่ยวชุมชนนี้จะได้มีชื่อเสียง นักขึ้นนะครับก็อยากให้โครงการนี้มันมีต่อไปนะครับเพื่อเราจะได้ร่วมมือร่วมใจกันสร้างผลงานต่อต่อไปคือเปิ้นได้รับรู้ได้นักขึ้นนะครับก็เป็นการสร้างงาน คือนิสิตนักศึกษาตัวนะครับ
ในฐานะที่เป็นผู้รับจ้างงาน ได้ลงพื้นที่ได้แบบ เจอผู้คนแล้วก็ได้ติดต่อประสานงานกับ ทั้งหน่วยงานแล้วก็ผู้นำชุมชนค่ะในความรู้สึกคือเป็นโครงการที่ดีมากค่ะแล้วก็อยากให้มีโครงการต่อจะได้เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
ชุมชนมุสลิมอัตตักวานะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของตำบลชุมชน วัดเกตนะครับทีนี้ในส่วนของชุมชนมุสลิมอัตตักวาน่ะอาจจะมีศูนย์วัฒนธรรม นะครับอิสลามมัสยิดอัตตักวาอยู่ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วก็ในศูนย์การเรียนรู้นะครับจะให้ความรู้กับ ในเรื่องของศาสนาอิสลามกับบุคคลทุกประเภทนะครับที่สนใจ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ว่าอิสลามแตกต่างกันยังไงนะครับ ในในส่วนของศูนย์เรียนรู้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีหนึ่งก็คือห้องสมุดนะครับสองเป็นห้องประชุมนะครับ ซึ่งในส่วนของโครงการที่เข้ามาเนี่ย ได้เข้ามาดูแลในส่วนของห้องสมุดนะครับแล้วก็มีน้องนักศึกษาเข้ามาช่วย ในเรื่องของการจัดระเบียบเป็นเหมือนกับบรรณารักษ์ไปในตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของศูนย์เนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของที่เราจะทำก็คือในส่วนของการจัดการเรียนรู้ข้างหลังนี้นะครับก็คือเรื่องของการแต่งกายนะครับที่เสนอแนะในส่วนของมุสลิมว่ามุสลิมมีการแต่งกายยังไงนะครับแล้วก็จะมีข้อห้ามยังไงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการนำเสนอวัฒนธรรม ซึ่ง มุสลิมจะมีอย่างของทางเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าล้านนานะครับก็จะมีเชื้อสายมาจากจีนยูนานนะครับเชื้อสายมาจากบังกลาเทศนะครับเชื้อเชื้อสายมาจากปากีสถานนะครับส่วนใหญ่ซึ่งมาจากอินเดียเราก็ต้องการนำเสนอแน่ว่า วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของแต่ละเชื้อสายแตกต่างกันยังไงนะครับก็จะมี ทางศูนย์นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการนะครับในการจัดทำ สถานที่นะครับเพื่อแสดงงานนิทรรศการต่างๆนะครับ
ก็อยากจะให้โครงการนี้เกิดการพัฒนานะครับมีความต่อเนื่องนะครับเกิดการบูรณาการข้อมูลร่วมกันระหว่างตำบลด้วยนะครับซึ่งผมก็มองว่าอยากจะให้โครงการนี้ มีต่อไปนะครับอาจจะ เป็นการอาจจะมีการคัดเลือกนะครับตำบลต่างๆที่อยู่ในมือของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับอย่างสมมุติว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมีตำบลที่ดูแลอยู่ทั้งหมดห้าสิบชุมชนเราอาจจะคัด ของดีนะครับในตำบลคัดออกมานะครับอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็จะได้ของดีในตำบลของมหาวิทยาลัยนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาคัดในระดับจังหวัดระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศเพื่อส่งเสริมให้โครงการ U2T นะครับหรือว่าหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ย มันมีความต่อเนื่องแล้วก็สามารถดำเนินการได้ต่อไปในอนาคตครับ
ในส่วนของข้อแนะนำนะคะอยากจะแนะนำนิดนึงนะคะในส่วนของการพัฒนาที่มีความต่อเนื่องนะคะเพราะโครงการหนึ่งโครงการบางทีอาจจะไม่จบสิ้นภายในระยะเวลาแค่ปีหนึ่งหรือ สองถึงสาม ปีนะคะบางทีอาจจะมีความเป็นพลวัตนะคะก็คือมันจะต้องมีการขับเคลื่อนไปตลอดนะคะในส่วนของตรงนี้เราอาจจะบอกไม่ได้ว่า ความต่อเนื่องเราจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะคะแต่อยากให้มีความต่อเนื่องแล้วมีประสิทธิภาพนะคะโครงการที่ได้มีข้อมูลแล้วเราได้ประสิทธิภาพเราใช้ประโยชน์ได้จริงจากโครงการนะคะจะเน้นในตัวตรงนั้นนะคะแล้วทำให้เรานำเอาสิ่งที่ได้จากโครงการเนี่ยมาวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วใช้ให้เป็นประโยชน์ต่ออปทค่ะในส่วนตรงนี้ขอฝากทางโครงการไว้นะคะแล้วเสนอแนะไว้ว่าหากมีโครงการดีๆเทศบาลยินดีให้ความร่วมมือค่ะขอบคุณค่ะ